พระแท้แท้ที่องค์พระ มีศรัทธา ปัญญาเกิด สวัสดีครับ ผมป๋องเบญจภาคี วันนี้เรามาชม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม ยุคปลายตอนกลาง หลวงวิจารณ์แกะแม่พิมพ์ถวายสมเด็จโต วรรณะออกขาวอมเหลือง พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานองค์นี้ แกะจากพระบูชาต้นแบบสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เนื้อพระสร้างจากปูนเปลือกหอยสุก และปูนเปลือกหอยดิบ ผสมกับมวลสาร และว่าน108พระสมเด็จองค์นี้จะแก่ปูนดิบ วรรณะออกขาวอมเหลือง มวลสารหลักจะประกอบด้วย ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่า ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดสระ ดินหลักเมือง และผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเห ผงมหาราช ผงปัทมัง ผงพุทธคุณ จะรวมอยู่ในเม็ดผงสมเด็จหรือผงกิตติยาคม และมวลสารหลักที่มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ สมเด็จโตท่านได้นำมาผสมลงไปในองค์พระได้แก่ อิฐแดง กากดำ และกรวดเทา อิฐแดงหมายถึง พระกำแพงซุ้มกอบดตำ กากดำหมายถึง เถ้าถ่านแม่พิมพ์ของบล็อกไม้ ที่เสื่อมสภาพเผาไฟบดตำ กรวดเทาหมายถึง แร่ศักดิ์สิทธิ์ ที่สมเด็จโตท่านนำมาผสมลงไปในองค์พระ มีสองสี ขาวครีมและขาวเทา เมื่อถ่ายที่ด้านข้าง เราจะเห็นการคลูดของมวลสาร ที่คลูดไปกับเนื้อพระ เวลาตัดตอก พระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์ต้องตัดด้วยตอก การตัดตอกจะตัดจากหน้าไปหลัง เพื่อเป็นการตอกย้ำพระคาถาอาคม ให้คงอยู่ในองค์พระตลอดไป สมเด็จโตท่านจะไม่ยอมให้ใช้ของมีคมตัดเนื้อพระ การตัดตอกตัดจากหน้าไปหลัง จึงทำให้ด้านหน้าของพระจะแคบ ส่วนด้านหลังของพระจะกว้าง ลักษณะของปอกจะเหมือนมีดบางเพื่อสะดวกในการจับ เวลาตัดเนื้อพระจะแฉลบบานออกไปด้านหลัง ส่วนที่ด้านหลังของพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ หรือที่เรียกกันว่ารอยหนอนด้น เกิดจากการดันตัวของน้ำมันตั้งอิ้วขึ้นมาที่ผิวพระ พระสมเด็จทุกองค์ต้องมีไม่มากก็น้อย เมื่อถ่ายกลับด้านพระเกศเอียงซ้ายปลายทะลุซุ้ม พระสมเด็จองค์นี้จะมองดูเป็นสามมิติ พื้นนอกซุ้มจะสูงกว่าพื้นในซุ้ม พื้นในซุ้มจะสูงกว่าในวงแขนทั้งสองข้าง เมื่อมองดูที่ผิวพระ เราจะเห็นคราบปูนสุกลักษณะฝ้าขาวนวลขึ้นมาบนผิว พระประธานที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ คือพระต้นแบบสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น